ครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจออีกแล้ว KHUN CHAI SWITZERLAND ครับก็มารายงานเรื่องงานวันนี้มีเอกสารเยอะแยะมากมายที่ส่งมาให้ KHUN CHAI SWITZERLAND นะครับอันดับแรกก็คือประเทศออสเตรียครับที่ส่งได้เงินแม่ม่ายนะครับ อันนี้ก็คือเอกสารของลูกค้าที่ได้เงินแม่ม่ายเราแปลเอกสารที่เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ลูกค้าอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เราก็ให้ลูกค้าเซ็นเรียบร้อยจากนั้นเราก็จะส่งไปทางที่หน่วยข้าราชการมีเอกสารของทนายความหรือโนตารีเซ็นรับรองกำกับด้วยนะครับ ว่าทีมงานของ KHUN CHAI SWITZERLAND ว่าเขามีสิทธิ์ได้รับสมบัติที่ประเทศออสเตรียนะครับผมเนาะที่นั่นการเซ็นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จากนั้นทางเราทีมงานของเราจะส่งไปที่นั่นนะครับ ประมาณวันจันทร์นี้นะครับ ก็ขออนุญาตส่งงานก่อนสำหรับเงินงานนี้นะครับ ส่งที่ประเทศออสเตรียก็ได้เงินแม่ม่ายแล้วครับแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองที่จะได้อีกนะครับ ที่นั่นเรามีทีมงานทนายความนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับมาจากนั้นนะครับต่อไปนะกันนะครับผม FC ทุกท่านเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ KHUN CHAI SWITZERLAND ด้วยครับโอเคนะครับผมมานะครับผมโอเคหลายๆท่านอันนี้ก็คือนะครับได้แล้ว เอกสารแรกนะเรียบร้อยนะครับ เอกสารที่ 2 มีอะไรบ้างครับผมอันนี้เอกสารแรกเนาะเอกสารที่ 2 ได้มาจากนะครับ FC นะครับที่เราขึ้นศาลให้แล้วนะก็เป็นสัญญาสามีภรรยานะครับที่ FC ที่ให้ทางเราเดินเรื่องสัญญาสามีภรรยาเกี่ยวกับว่าสามีไม่ขอทรัพย์สินเงินทองคืนถ้าสามีตายในประเทศไทยนะ ทางเราได้เอกสารตัวนี้แล้วนะครับ ผมมีการสแตมป์มีการแปลภาษาเยอรมันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีภาษาไทยนะครับเขาบอกว่าอยากได้ภาษาอังกฤษฉบับนี้ได้ไหมก็ได้นะครับ เราก็มีเอกสารที่ในนี้มีการสแตมป์ของโนตารีนะครับก็คือทีมงานทนายนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่โนตารีนะครับสแตมป์ออกมาให้นะครับ ก็คือสัญญาตัวนี้สามารถที่จะอะไรสามารถที่จะถ้าสามีของคุณเสียชีวิตนะครับ เราเป็นคนดูแลคุณต่อไป แล้วก็ลูกหลานของเขามาที่ประเทศไทยว่า นี่นะพ่อฉันส่งเงินไปให้เธอนะ เธอต้องแบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่งอะไรต่างๆ ก็ว่าไป เพราะฉะนั้นทางเราได้มีเอกสารตัวนี้อยู่ที่มือของเราหมดแล้วนะครับผมเนาะประมาณนี้อันนี้คืองานอันที่2นะครับผมไปกันต่อครับ FC เนาะโอ้ FC เยอะเอกสารเยอะนี่ก็เอกสารหนึ่งนะครับ เยอะนะครับผมนี่ก็เอกสารหนึ่งนะครับโอเค ไปกันต่อ ผมได้เอกสารจาก FC มานะครับ ได้เอกสารจาก FC ตอนนี้ก็นี่นะครับ ได้มาฉบับหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมขอดูหน่อยว่าเป็นฉบับอะไรขอเปิดเลยนะครับผมยังไม่ได้เปิดเลยนะขออนุญาตเปิดนะกลับมาจากทำงานปุ๊บเอกสารมาเต็มเลยคำสัญญาสามีภรรยาพินัยกรรมต่างๆ ที่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราก็ขออนุญาตเปิดก่อนว่าเอกสารนี้คืออะไร FC ทุกท่านสบายดีนะครับผมโอเค มา จดหมายมาเยอะนะครับจดหมายมาเยอะนะครับ ส่งมาส่วนมากจะเป็นสัญญาสามีภรรยานะครับผม นี่คือบันทึกข้อตกลงในนามจุดๆนะครับทุกสิ่งอย่างว่าข้าพเจ้าอะไรต่างๆอันนี้ก็ได้อีกแล้วเป็นภาษาไทยนะครับมีใบมรณบัตรด้วยที่เราขอให้แปลให้ด้วยนะครับเป็นภาษาเยอรมันนะครับผมแล้วก็เอกสารต่างๆทางทีมงานของชัยสแลนด์ก็เดินเรื่องหมดแล้วครับมี ทรัพย์สินเงินทองนะครับเป็นภาษาเยอรมันเป็นภาษาไทยด้วยนะครับจากนั้นก็มี notary stamp ให้ด้วยนะครับคือ บันทึกนะครับบันทึกตกลงนะครับก็นี่ก็คือ เอกสารนี้จากรัฐบาลที่เราทำให้นะครับก็ขึ้นศาลเรียบร้อยหมดแล้วทางนี้เราก็จะส่งไปให้ทางหน่วยข้าราชการที่ต่างประเทศประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็คงจะได้เงินไม่นานแล้วนะครับอันนี้ก็เอกสารอีกฉบับหนึ่งนะครับผมมา เยอะ FC มาอีกแล้วอีกหนึ่งฉบับนะครับ อ่ะอันนี้น่าจะเป็นเงินแม่ไม้หรือข้องดูก่อนเป็นอะไรเนี่ยครับอันนี้หนึ่งฉบับเนาะ ขออนุญาตเปิดนะครับผม FC ทุกท่านสบายดีนะครับผม มา เอกสารคือนี้เอกสารก็คือ ญาติพี่น้องนะครับผมญาติพี่น้องที่จะอะไรที่จะขายที่ให้น้องสาวตัวเองนะครับที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็เราทำสัญญาให้นะครับก็คือนี้เซ็นเรียบร้อยหมดแล้ว FC เขาเซ็นหมดแล้วเนี่ยเขาเซ็นหมดแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับก็เซ็นหมดแล้วนะครับผมก็คือ น้องสาวอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็บอกคุณชัยอยากให้ พี่สาวเนี่ยเขาจะซื้อที่ยังไงเหมือนจะว่า น้องสาวอยากซื้อที่ดินของพี่สาวนะครับแล้วก็กลัวพี่สาวว่าเป็นชื่อพี่สาวเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเขาไม่คืนเขาก็เลยให้ทีมงานคุณชัยแซนร่างเอกสารสัญญาให้แล้วก็มีของทนายความเป็นคนดูแลด้วยนะครับเนาะเป็นคนดูแลด้วยทั้งนั้นทั้งนี้ทางเราก็เขียนเอกสารให้หมดแล้วนะครับสัญญานะครับเป็นสัญญาออกมาว่า และเป็นสัญญาซื้อด้วยนะครับต่างๆนานาว่ามัดจำไปก่อนประมาณนี้นะที่กลับมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็จะโอนให้ครั้งเดียวแต่ว่าเราให้ไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็สามารถที่จะตัวเนี้ยต้องโอนให้น้องสาวเขาด้วยก็คือทางเรารับผิดชอบแล้วมีนะทนายความที่ดูแลเขาอยู่นะครับก็คือไม่ต้องกลัวนะครับ FC ไม่ต้องกลัวเรามีทนายความทุกจังหวัดเลยนะฮะ FC นะครับก็สามารถที่จะ ใช้บริการคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ได้เช่นสมมติว่าคุณต้องการซื้อที่ดินแต่กลัวว่าเฮ้ยฉันจะเอาที่ดินเนี่ยให้เป็นของพี่สาวก่อนไหมหรือให้น้องชายก่อนไหมผมแนะนำว่าอย่าทำเพราะอะไรถ้าคุณทำไปแล้วนะครับ FC ถ้าคุณทำไปแล้วแล้วเขาไม่โอนให้คุณอ่ะจบเกมเลยคุณก็ไปฟ้องศาลอีกเพื่อจะได้ขอทรัพย์สินคืนอีกเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่าหาทำนะครับให้เราทางทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ทำดีกว่าเพราะว่า ผมไม่โลภมากนะครับ FC โลภมากผมพังนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกไปก่อนว่าถ้าเราเดินเรื่องให้ FC แล้วนะครับ เดินเรื่องให้ FC ในจุดนี้พอ FC มาจับกลับมาจากประเทศต่างประเทศนะเราก็ให้ทีมงานทนายความของเราไปที่นั่น และโอนเป็นกรรมสิทธิ์ที่ดินของให้ลูกค้าคนเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะ อันนี้เข้าใจนะ FC นะครับผมมา กันต่อครับ เอกสารต่อไป FC ดูซิเป็นยังไงบ้างนะครับผม สวัสดีค่ะคุณชัยสบายดีนะครับ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะจากเยอรมันค่ะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับ คุณสุธิดานะครับผม เอกสารเยอะ FC วันๆนึงก็ลูกค้าก็มาหาแล้วก็เราก็ให้ดูเอกสารต่างๆนานาครับ ขอดูหน่อยเป็นเอกสารอะไร รับรองทะเบียนราษฎร์อ๋อโอเค อันนี้คือเอกสารรับรองทะเบียนบ้านจากทางอำเภอเขาไปคัดทะเบียนราษฎร์มาก็คือเราทางเราคุณชัยซึ่งต้องแปลให้นะก็คือว่าส่งทางแปลด้วยมีการสแตมป์ของโนตารีหรือทาง สถานที่เขาต้องแปลบริษัทแปลนะครับแล้วก็มีการรับรองจากทางศาลทูตด้วยเขาส่งมาให้ทางเราเดี๋ยวเราก็จะเดินเรื่องต่อนะครับผมเนาะอันนี้ส่งมาให้แล้วได้รับแล้วนะครับผมยังไงถ้าจะให้ทีมงานเขาส่งไปแปลให้ใหม่แล้วก็เป็นภาษาเยอรมันเนาะภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาอื่นๆก็ได้ก็บอกมากันนะครับว่าต้องการภาษาอะไรเท่านั้นเองนะครับ FC ทุกท่านนะครับมา วันนี้ สำหรับลูกค้าคนสุดท้าย ลูกค้าคนสุดท้ายตัวนี้นะครับ FC เรา นะครับเราก็มีเอกสารชิ้นใบหนึ่งที่ตอนนี้ เราสามารถที่จะเดินเรื่องนะครับเดินเรื่องให้ เขาได้นะครับลูกแฝดทั้งสองคนนะครับเอกสารของเราครบหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมมีการสแตมป์รับรอง มีการสแตมป์รับรองตัวนี้ด้วยนะครับผมนี่ มีการสแตมป์รับรองตัวนี้ให้ด้วยเพื่อยืนยันว่า คุณจะได้เงินนะครับก็คือการขายบ้านการขายทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศนะครับทางทีมงานคุณชัยเซนก็ทำให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในจุดนี้นะครับ FC เราเดินเรื่องให้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ด้วยกันนะครับมา อันนี้คือเอกสารที่เรามารายงานให้ฟังผมก็ไปที่เชียงรายมาก็สนุกดีนะครับแล้วก็ พักผ่อนบ้างนะไม่ใช่คุณชัยพิเศษมาทำงานอย่างเดียวนะครับแต่ว่าทั้งนี้เราก็บอกก่อนว่าการที่เราทำงานเนี่ยเราช่วยเหลือคนไทยจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากเลยเจอคนไทยที่น่ารักอยู่เชียงรายก็รู้จักคุณชัย Switzerland นะครับไปนู่นไปนี่ก็มีคนรู้จักคุณชัย Switzerland ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับแล้วที่มาติดตามคุณชัย Switzerland นะครับผมหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยคุณชัย โอ้โหดีมากเลยช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนนะครับแล้วก็อยากมีความรู้อะไรต่างๆก็สามารถที่จะ ได้ความรู้ไปได้นะครับ สามารถที่ได้ความรู้แล้วก็สามารถที่จะปรึกษาหารือ KHUN CHAI SWITZERLAND ได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตรายงานสดประมาณเท่านี้เพราะว่างานเยอะผมกลับมาจากเชียงรายพอมาปุ๊บโอ้จดหมายเต็มเลยก็ต้องดูจดหมายว่าเป็นไงบ้างก็พรุ่งนี้นะครับก็วันหยุดอีกวันหนึ่งแต่ว่าสำหรับสำคัญที่สุดคือคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเอกสารไม่ไว้ใจคนนู้นคนนี้ก็ส่งให้เราอ่านได้นะครับส่งให้เราเขียนจดหมายได้ส่งให้เราปรึกษาหารือได้หรือให้เราช่วยอะไรสามารถที่จะติดต่อ KHUN CHAI SWITZERLAND ได้เลยนะครับติดต่อ KHUN CHAI SWITZERLAND ในช่องทางเพจ KHUN CHAI SWITZERLAND นะครับเบอร์โทรนะครับตอนนี้ก็มีเบอร์โทรนะครับ063ครับ4616165นะครับ Line ID ก็เหมือนกันนะครับ WhatsApp ก็เหมือนกันครับ063นะครับผม4616165สามารถ add Line ID มานะครับถ้าเราอยู่ในช่องทางนี้น้องขวานน้องแต้มที่เป็นเลขา KHUN CHAI SWITZERLAND ก็สามารถรับงานได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ FC ท่านที่รับชมรับฟังขออนุญาตทำงานต่อครับสวัสดีครับ